こんにちは
こんにちは
お名前は何ですか？キエ
เฮีย
です。ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะไปที่หมู่บ้าน Ama เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดต่อทางอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็เขาก็จะมีรถอย่างเงี้ยมารับเลย
อืม
นะ
สะดวก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
はい、行きましょう。สวัสดีค่ะ
โย สวัสดีครับ
こんにちは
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 นี่แหละที่พี่พาว่านมาหมู่บ้านของคุณป้า
อ่า
Ama นั่นเอง
คืออะไรอ่ะ
อ้าว คนญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่า Ama ก็คือคนที่เป็นคนงมหอยไง คนเก็บหอยมุกอ่ะ
อ๋อั
อ นนี้นี่ชุดเขาเลยนะ
นี่คือยูนิฟอร์มเหรอทุกวันเขาก็ใส่อย่างเงี้ย
ใช่ ทุกวันเขาก็ใส่อย่างนี้นี่คือชุดดำน้ำเขา ชุดดำน้ำของป้าใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่คือชุดดำน้ำด้วยเหรอ ไม่มีแท้งไม่มีอะไรเลย
ทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โหย
โด ดำเปล่าเลย
ดำอย่างนี้แหละ
ในบริเวณทะเลแถบเนี้ยเขาก็จะมีเป็นพวกหอยมุกเนี่ยเยอะมากแล้วก็คุณป้า
อ่าฮะ
Ama เนี่ยเขาก็จะเป็นคนงมหอย
อืม
คนงมหอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นผู้หญิงที่
อือฮึ
ยังเป็นผู้หญิงที่มีพรหมจรรย์อยู่ด้วย
เหรอ
ใช่ คือเขาไม่ได้แบบแก่แล้วมางมอย่างนี้ไม่ใช่นะเขางมตั้งแต่สาวๆแล้ว
โอ้โหคือทุกวันนี้เขาก็ออกไปงมกันอย่างเงี้ยเหรอพี่
โอ้โห จริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใน1ปีมันไม่สามารถงมได้ทุกวันนะ มันก็จะมีแค่เฉพาะช่วงของเขา อย่างวันอื่นๆ เนี่ย คุณป้าเขาก็มีอาชีพอื่นทำเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หมู่บ้านคุณป้าเขาไหม
อืม บ้านเขาเลยเหรอ
ได้ปะเอาปะโอเค はい行きましょうか
ไปดิไปดิไปดิ
はい、これ。
はい
はい。
ให้
ごめんなさい、お兄ちゃん、お兄ちゃんは何中ですか？何歳ですか？
82歳。
82歳。
はい。
は
เท่าไหร่อ่ะ
あ？80
2歳。もう
82
1ヶ月したら83歳。
82
โอ้เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่จะ 83 แล้ว
83ละ
โอ้ ต้องประคองเลย <laughs> คุณยายของอุ้ม
<laughs>
โกโก้
โอ
โกโก้อ๋อ
้ เริ่มเห็นละโอ้โหไม่ใช่แค่งมหอยอย่างเดียวมี community เลยเป็น
<laughs> มาเป็นหมู่บ้าน こんにちはこんにちは。
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อุ้มพามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกัน เวลาที่มาที่หมู่บ้านของ Ama แล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นเซตเล็ก ๆ อย่างนี้นะ เสิร์ฟพร้อมน้ำชา Ama เขาก็จะมาปิ้งให้เราทาน เดี๋ยวให้ Ama เริ่มปิ้งอะไรให้เราชิมกันเลยไหมเอาปะให้อิกิมาโชค่ะ
เอาแม่ อิกิมาโชเย้
ใช่ ใช่
yes สดมากเลย
โอ้คืออาหารพวกซีฟู้ดพวกนี้นะคะเขาก็จับได้ในแถบทะเลที่อยู่หน้าบ้าน Ama เนี่ยแหละ
<laughs> จริงๆเลยกลายเป็นสังคมของเขานะวิถีของเขาก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วข้างในที่นั่งเนี่ยได้ feel มากเลย
มาก
คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย Ama เนี่ยเวลาเขาขึ้นมาจากการงมหอยใช่ไหมเขาก็จะมานั่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่าข้างในทะเลเนี่ยมันเย็นมากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการอุ่นแบบ
เย็นมาก
warm ร่างกายเขาตั้งแต่โบราณเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเนี้ยนั่งแล้วก็
ผิงไฟ
ใช่ผิงไฟบนผิงไฟก็อาจจะมีชาหรือว่ามีพวกอาหารทะเลเนี่ยอย่างนี้ตั้งแต่โบราณแล้วแล้วเขาก็เลยเอาวิถีของเขาเนี่ยมาทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสกัน
อ่าฮะ เออถือว่าได้ประสบการณ์เต็มๆ
จริงๆ จริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาหาความสนุกสำราญแบบเราได้เลยนะที่เนี่ยมันมีที่เที่ยวหลายจุดแต่ว่าไม่ต้องเที่ยวหมดทุกจุดก็ได้อุ้มเน้นเป็นบางจุดบางจุดเนี่ยให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสกัน
อือฮึ ครับ ถูกต้องอย่างที่นี่เนี่ยผมว่าควรจะมานะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาหารก็อร่อยสดก็สดคุณป้าก็น่ารักแล้วก็
ใช่บรรยากาศสนุกสนานมาก
โอ้โหผมชอบแล้วก็ถือว่ามาง่ายก็คือจองมาเลยง่ายที่สุดก็คือจองมาแล้วก็ได้นั่งรถมาสบายๆเลย
ใช่แล้วเขาจะมารับเพื่อนๆเนี่ยถึงหน้าสถานีเลยแล้วก็พามาที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเราเนี่ยกลับไปส่งที่สถานีแบบเดิม
ย่า อืมใช่ง่ายมากครับ
โอ้ย ตาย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 
熱いからね。
ร้อนนะระวังร้อนโอ้โหดูดิดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานอะ
これ。はい。熱いでしょ。
ไอ
ของโปรด
อิตาดากิมา
อ่า
熱いけど美味しい。
โอ้ย
うん。熱いけど美味しいね。
เฮ้ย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 
โอ้ยกุ้งอะไรอะทำไมมีมันเยอะกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
水するからね。手をね。
อ๋อโอ้ยเป็นไงเป็นไง
อืม อืม